สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรดร พันธ์แก่น วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้โจทย์ข้อนี้กันเลยครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่า1บวก4เท่ากับ5 2บวก5เท่ากับ12 3บวก6เท่ากับ21และ8บวก11เท่ากับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้โจทย์กันเลยครับ คำตอบที่1คือ96นะครับ คำตอบหาได้จากตัวหน้าบวกตัวหลังเท่ากับตัวหน้าบวกตัวหน้าคูณตัวหลังครับ จึงเป็น1บวก1คูณ4เท่ากับ5นะครับ แล้วก็2บวก2คูณ5เท่ากับ12นะครับ แล้วก็3บวก3คูณ6เท่ากับ21ครับ สุดท้ายนะครับ8บวก8คูณ11เท่ากับ96นั่นเองครับ คำตอบอีกคำตอบหนึ่งคือ40นะครับ เกิดจาก1บวก4เท่ากับ5 5บวก2บวก5เท่ากับ12 12บวก3บวก6เท่ากับ21และ21บวก8บวก11เท่ากับ40ครับ เทียบกันให้ดู2ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีนี้ผิดครับ เนื่องจากเทียบดูพิจารณาตามสมการนี้นะครับ ตัวนี้ควรที่จะเป็น4และตัวด้านหลังควรที่จะเป็น7นะครับ จากนั้นก็21มาบวก4บวก7เท่ากับ32ครับ ต่อคูณต่อไปก็เป็น5กับ8นะครับ32บวก5บวก8เท่ากับ45 45บวก6บวก9เท่ากับ60และ60บวก7บวก10เท่ากับ77 77บวก8บวก11เท่ากับ96ครับ นี่นะครับได้คำตอบตรงกันแล้ว คำตอบของข้อนี้ก็เลยตอบ96นะครับไม่ใช่40ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ